เห็นแล้วก็นึกถึงสมัยเรียนเนาะ เราขอข้าวเธอกินประจำเลย สักวันหนึ่งเราจะเลี้ยงข้าวตอบแทนเธอนะ
เธอยังไม่ได้จ่ายดอกใช่ไหม
เฟิร์นไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
พ่อ พ่อก็เหมือนกันนะ กลางคืนอย่าลืมห่มผ้า อย่าลืมกินยานะพ่อ หนูสัญญา หนูจะตั้งใจทำงานส่งเงินมาให้พ่อนะ
ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูก
จ้าพ่อ หนูไปก่อนนะ
จ้า
นี่จะยกกันเป็นชาติเลยหรือไง ต้นไม้มาลงแล้วยังไม่มีใครไปยกอีก
จะให้ผมไปยกเลยไหมครับ หรือว่าจะให้เก็บตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ไปตอนนี้เลย เดี๋ยวต้นไม้มันตาย เอ้ารีบมาสิเฮ้ยพวกนี้นี่
แค่ไหน จะสู้จะทนให้ได้ เหนื่อยล้าเพียงใดก็ยอม ในเมืองใหญ่ ห่างไกลบ้านเราเหลือเกิน ทุกค่ำคืน
ยกดีๆนะ เดี๋ยวต้นไม้ตายหมด โอ๊ยเร็วๆกันเลย ชักช้า ตรงนั้นอีกน่ะ เอาเข้าเลยนะ เอาเข้าหลบแดดให้หมดเลย อย่าให้หักนะ
เห็นดาวก็คิดถึงเธอ
ข่มใจเอาไว้ วันนี้มาเพื่ออะไร
ไม่พักก่อนเหรอ
เฮ้ยยังอ่ะฉันยังไม่เหนื่อยเลย
ขอพักก่อนนะแป๊บนึง
ตามสบาย
อ่ะ กินน้ำก่อนจะได้หายเหนื่อย
ขอบใจนะ
เฟิร์นจำเราไม่ได้เหรอ
ใครเหรอ
เราเอง ออมไง
ออม ออมจริงๆด้วย เราไม่ได้เจอกันตั้ง
มสี่
เออนั่นแหละ ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะ
เออ พอดีเราไม่ได้เตรียมข้าวมาเฟิร์น
แหม เหมือนเดจาวูเลยเนาะ คิดถึงตอนสมัยเรียนเลย นี่ของเธอนะออม
จ้ะ เออเฟิร์นทำไมเธอเอากับข้าวมาเยอะจังอะ
เราซื้อมาเผื่อตอนเย็นด้วยนะ
เห็นแล้วก็นึกถึงสมัยเรียนเนาะเราขอข้าวเธอกินประจำเลย
ไม่เป็นไรหรอกก็เราเพื่อนกันนี่
ขอบใจจริงๆนะเฟิร์น สักวันหนึ่งเราจะเลี้ยงข้าวตอบแทนเธอนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมามากินกันเถอะ
อ่ะ ต้ม
ขอบใจจ้า
จะเสร็จไหมเนี่ย อ้าวคุณบิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวัน
ทำไมวันนี้มาตรวจงานเองเลยคะเนี่ย
พอดีผู้จัดการใหญ่ท่านมาดูงานที่นี่ครับ ผมก็เลยมากับท่าน
ฮะผู้จัดการใหญ่มาเหรอคะ
ใช่ครับคุณวัน
เออแล้วแล้วท่านอยู่ไหนเหรอคะวันจะได้ไปแนะนำตัวว่าวันอะคุมไซต์นี้
อ๋อ เห็นท่านเดินไปทางนู้นนะครับ
งั้นเดี๋ยววันขอตัวนะคะวันไม่กวนคุณบิ๊กแล้วค่ะตามสบายเลยค่ะ
ครับ
ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายคะอ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันไปหาเองค่ะ
เอ่อ
เฟิร์น แล้วพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ตามสภาพคนแก่อะออม นี่ก็ไม่รู้จะนอนห่มผ้าหรือเปล่า จะกินยาตรงเวลาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
แล้ววันหยุดทำไมไม่ไปเยี่ยมท่านบ้างล่ะ
พอจะกลับไป คุณวันก็ขู่ว่าถ้ากลับมาแล้วไม่มีงานทำแล้วอย่าโทษบริษัทนะ ต้องทำใจอ่ะออม ชีวิตคนหาเช้ากินค่ำแบบพวกเรา มันก็เป็นแบบนี้แหละ กิน
ฉันกินไม่ลงแล้วอ่ะ
โอ๊ยมาหลบอู้อยู่ตรงนี้นี่เองรีบไปทำงานเลยนะ
คุณวัน นี่มันยังไม่บ่ายเลยนะคะคุณวัน
มันใกล้จะบ่ายโมงแล้ววันนี้ท่านผู้จัดการใหญ่มาตรวจงานเองด้วยรีบไปทำงานเลยอย่าชักช้าล่ะ เอ๊ะเดี๋ยว ฉันจำได้แล้วเธอยังไม่ได้จ่ายดอกใช่ไหม ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบหน้าหลบตาจ่ายดอกมา แล้วเธออ่ะกู้ฉันไปหรือเปล่า
ไม่ได้กู้ พอดีเงินพอใช้
พอใช้พอใช้เหรอเดี๋ยวดูเดือนเนี้ยจะหักให้ไม่เหลือเลยดูสิจะได้กู้ไหม รีบมาล่ะ
เฟิร์น มันกินไม่ได้แล้ว มันตกไปแล้ว ไม่เอาเฟิร์น มันตกพื้นไปแล้วนะเฟิร์น
โอ๊ยเดินดูตามาตาเรือบ้างสิ
ขอโทษค่ะคุณวันขอโทษค่ะ
แล้วนี่ไปก่อเรื่องอะไรอีก คุณบิ๊กเรียกไปพบที่ออฟฟิศ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณวัน
ไม่ทราบไม่ทราบ เคยรู้เรื่องอะไรบ้างไหม ตามฉันมา เดี๋ยวถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมาถึงฉันนะ โดน ขออนุญาตค่ะ
กำลังรออยู่พอดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งานอะไรเหรอคะเนี่ย
พอดีผู้จัดการใหญ่ท่านอยากเลี้ยงอาหารครับ
โอ้ยยังไม่เคยเจอกันเลย ท่านใจดีขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ ท่านก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไม่ใช่คุณครับ แต่เป็นคุณเฟิร์นครับ
อะไรนะ
จำผิดหรือเปล่าคะเฟิร์นเป็นแค่คนงานนะคะ
ไม่ผิดหรอกครับ เชิญครับ เชิญสิครับ อาหารมื้อนี้สำหรับคุณเฟิร์นครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยค่ะ ไม่น่าจะใช่เฟิร์น
ใช่สิ ทำไมจะไม่ใช่เธออะเฟิร์น
ออม
ใช่ ฉันเอง งานเรียบร้อยดีไหมคุณบิ๊ก
เรียบร้อยดี
แล้วเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ออมคิดว่าช่วงปีใหม่กำลังซื้อน่าจะเยอะกว่านี้ คุณบิ๊กช่วยเร่งให้เสร็จก่อนปีใหม่ได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยได้เลยครับคุณออม ตอนนี้แผนทุกอย่างเป็นเหมือนที่คุณออมคิดไว้เลยครับ
ดีมากเลยค่ะ เอ๊ะ คนงานคนนั้นหน้าคุ้นๆนะ
ไหนครับคุณออม คุณออมรู้จักเหรอครับ
อ๋อ เฟิร์นเพื่อนออมเองค่ะ คุณบิ๊ก ออมขอเสื้อคนงานหนึ่งตัวนะคะ
เอ่อ คุณออมจะเอาไปทำอะไรครับ
เธอนา
เออเออได้ครับได้ครับ นี่แหละครับคุณออม ผู้จัดการใหญ่ประจำบริษัทเราครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้จัดการใหญ่
สวัสดีจ้ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเลี้ยงข้าวเธอ นั่งลงเถอะ คุณบิ๊ก เดี๋ยวคุณช่วยออกกฎห้ามบังคับพนักงานทำโอทีโดยที่เขาไม่สมัครใจ
ได้เลยครับคุณออม
และถ้าพนักงานคนไหนเดือดร้อน สามารถเบิกล่วงหน้ากับบริษัทได้ โดยไม่ต้องคิดดอกเบี้ย
ครับคุณออม
หากมีการตัดเงินเดือนพนักงาน ต้องมีการระบุความผิดอย่างชัดเจน โดยเป็นลายลักษณ์อักษร
ได้เลยครับคุณออม
เออโทษนะคะ แล้วท่านผู้จัดการใหญ่เรียกหนูมาทำไมเหรอคะ
อ๋อ ลืมเลย สำคัญมากเลยนะเธออะ
อ๋อ ค่ะ
คุณบิ๊ก จ่ายค่าชดเชยให้เขา และให้เขาเขียนใบลาออก ออกไปจากไซต์งานของเราเดี๋ยวนี้
ครับคุณออม
ข้อหาอะไรอ่ะ จะให้วันออกได้ยังไงคะ
กดขี่ข่มเหง เอาเปรียบคนงาน แถมยังหาผลประโยชน์ในองค์กร แค่นี้ ฉันก็ไล่เธอออกได้แล้ว หรือจะเอาแบบนั้น
หนูเขียนใบลาออก เอาเงินชดเชยก็ได้ค่ะ
ติดต่อคุณแจงได้เลยนะ ผมบอกเขาไว้แล้ว
ค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณบิ๊กคะ ฉันขอเวลาส่วนตัวหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ ตามสบายเลยครับ
เอาเฟิร์น กินสิ ฉันทำตามสัญญาแล้วนะ เอาจานมา เดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ขอบคุณนะออม
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ เอาถ้วยมาด้วย ฉันตักต้มยำให้เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ อ่ะ นี่ต้มยำนะ
ขอบคุณนะ
เป็นไง อร่อยไหม
อืม อร่อย ฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
งั้นก็ต้องกินเยอะๆนะ
โอเค
เออ เธอก็กลับไปเยี่ยมพ่อบ้างนะ เรื่องลางานอ่ะ ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง ฉันจะฝากของแล้วก็เงินทุนเล็กๆน้อยๆไปเยี่ยมท่านด้วย
อืม ขอบคุณนะออม
ไม่เป็นไร กินต่อเร็ว อืม ปลาอร่อยมากเลยเฟิร์น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน